สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เรามาต่อกันกับซีรีส์ Penny Dreadful ใน EP ที่ 3 ซีซั่นที่ 3 กันครับแต่ก่อนที่พวกเราจะไปรับชมรับฟังกันนั้นผมและทีมงานอยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วม donate ค่ากาแฟให้กับพวกเราท่านแรกคือคุณวีรศักดิ์ได้ donate มา100 บาทครับท่านที่ 2 คุณปัทมารัตน์ได้ donate มา20 บาทครับท่านที่ 3 คุณสามีนาได้ donate มา 9.49 บาทครับและท่านสุดท้ายคุณวรชยาได้ donate มา 50 บาทครับผมและทีมงานต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ยังคงเอ็นดูและให้กำลังใจกับพวกเราต่อไปและหวังว่าทุกคนจะอยู่เคียงข้างเราตลอดไปนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ EP ที่ 3 Good and Evil Braided Be ภาพได้เปิดมาที่ตัวละครที่ยังไม่ค่อยมีบทบาทนักในซีซั่น 3 หรือพระเอกของพวกเราอีธานทอลบอตในครั้งนี้เขาได้กลับมาในภาพแห่งความฝันอีกครั้งที่คล้ายกับเป็นมนต์ครั้งก่อนของเคเทเน่หรือพ่อชาวอินเดียนที่อยู่กับเซอร์มัลคอมในตอนนี้แต่ความฝันในครั้งนี้มันแตกต่างจากครั้งก่อนครับเพราะเนื่องจากตัวของเคเทเน่ได้เข้ามาในความฝันและตั้งใจที่จะหลอกหลอนให้อีธานกลัวเมื่ออีธานได้ฟื้นขึ้นมาจากเหตุการณ์ครั้งก่อนหรือเหตุการณ์ที่เขาได้เปลี่ยนไปเป็นมนุษย์หมาป่าอีกครั้งอีธานที่ตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในคอกม้ากับแม่มดสาวสุดสวยลูกสาวของมาดามกาลีเฮคาทีถึงแม้ในครั้งก่อนเฮคาทีจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยอีธานแต่ยังไงยังไงเฮคาทีก็เคยเป็นศัตรูมาก่อนในจุดๆนี้เธอก็ยังไม่สามารถกุมใจของอีธานเอาไว้ได้ครับพร้อมทั้งตัวของอีธานเองนั้นยังไม่ค่อยสุขใจที่เธอเป็นคนมาช่วยเฮคาทีเธอพยายามอธิบายกับอีธานว่าฉันข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาช่วยเธอเลยนะแค่นี้มันยังพิสูจน์ความดีของฉันไม่ได้อีกเหรอและฉันก็ขอสัญญาว่าฉันจะตามคุณไปทุกที่ไม่ว่าเราจะต้องลงนรกไปด้วยกันภาพได้ตัดไปยังโรงพยาบาลจิตแพทย์หรือที่ที่วาเนซ่ากำลังรักษาอยู่โดยภาพได้เปิดก่อนมาที่เลขาของจิตแพทย์เหมือนกับว่าในตอนนี้สติสตางค์ของเขานั้นไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยทีเดียวเขาเอาแต่เขียนชื่อของวาเนซ่าซ้ำๆส่วนทางด้านคุณหมอจิตแพทย์และวาเนซ่าที่อยู่ข้างในเหมือนว่าบรรยากาศของทั้งคู่ในตอนนี้นั้นไม่ค่อยดีนักเนื่องจากคำให้การทั้งหมดของวาเนซ่าครั้งก่อนมันทำให้คุณหมอจิตแพทย์นั้นเชื่อว่าสิ่งที่วาเนซ่ากำลังเชื่ออยู่มันก็คือจิตปรุงแต่งของวาเนซ่าเองที่พยายามสร้างเรื่องราวขึ้นมาเพื่อปกปิดสิ่งที่ตัวเองไม่อยากจะจำและแน่นอนครับว่าทางด้านวาเนซ่าที่ผ่านเรื่องราวมาเธอก็ไม่ค่อยถูกใจมากนักที่อุตส่าห์ได้เล่าให้กับเธอฟังแล้วแต่จิตแพทย์คนนั้นกลับบอกว่ามันเป็นการมโนของวาเนซ่าต้องบอกก่อนเลยครับว่าวาเนซ่าเล่าเรื่องให้กับเธอทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เธอถูกครอบงำจากปีศาจแต่การถูกโจมตีจากแม่มดลูซิเฟอร์และการถูกล่าโดยแวมไพร์ถึงตอนนี้แอดก็เข้าใจทั้งสองฝั่งครับว่าเธอเป็นคุณหมอจิตแพทย์เธอต้องพยายามทำความเข้าใจทุกอย่างให้เป็นเหตุเป็นผลจนในตอนสุดท้ายกลับเป็นวาเนซ่าที่งัดไม้เด็ดขึ้นมาโดยการสัมผัสไปที่มือของจิตแพทย์ซึ่งมันก็เป็นความสามารถหนึ่งของเธอที่สามารถรับรู้เรื่องราวของคนอื่นผ่านการสัมผัสจุดใดจุดหนึ่งของร่างกายเธอก็สามารถรับรู้เรื่องในอดีตของจิตแพทย์คนนี้ครับโดยการเล่าให้เห็นภาพดังเช่นสถานที่เกิดเหตุเธอก็บอกว่ามีรถรางคันหนึ่งอยู่ในเมืองและเหตุการณ์ที่ว่านั้นก็คือคุณเคยถูกชายคนหนึ่งทำให้เจ็บช้ำเขาเกือบจะฆ่าคุณแล้วหากคุณไม่ได้ชิงฆ่าเขาเสียก่อน นั่นมันจึงทำให้จิตแพทย์คนนั้นต้องเงียบไปเลยครับภาพได้ตัดกลับมายังคาลิบาลอดีตของเขาได้พรั่งพรูเข้ามาในหัวอีกครั้งเขาเริ่มจำได้เลือนลางว่าในตอนอดีตนั้นเขาเคยมีลูกคนหนึ่งพร้อมทั้งมีภรรยาสุดอบอุ่นครอบครัวของเขาเป็นดังครอบครัวหนึ่งที่ perfect มากและเขาก็เริ่มจำสถานที่นั้นได้จางๆแล้วล่ะครับและในตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้ามายังเมืองลอนดอนอีกครั้งภาพได้ตัดกลับมาอย่างคู่หูนักวิทยาศาสตร์เฮนรี่และวิกเตอร์ครับการทดลองนำชายวิปริตเข้ามาและเปลี่ยนกลับให้เขาเป็นคนธรรมดาอีกครั้งโดยพลังเคมีบำบัดของเฮนรี่วิกเตอร์พยายามถามไถ่ข้อมูลอาการของชายคนนั้นเพื่อใช้เป็นการเก็บบันทึกการทดลองครั้งนี้ว่าฤทธิ์เคมีบำบัดของเฮนรี่ว่าชายคนนี้จดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ้างไหมซึ่งผลที่ออกมานั้นมันก็คือชายคนนี้สามารถจำได้ทุกอย่างครับแต่ชายคนนี้ก็อยู่นิ่งได้เพียงไม่นานครับดูเหมือนว่าเคมีบำบัดของเฮนรี่นั้นถึงแม้มันจะมีผลรักษาเต็มร้อยแต่ระยะเวลานั้นมันก็ถือเป็นสิ่งจำกัดสำหรับเขาเนื่องจากสารเคมีพวกนั้นมันสามารถเปลี่ยนสภาพอารมณ์คนได้เพียงแค่ชั่วครู่และนี่มันก็ถือเป็นปัญหาใหญ่ของเฮนรี่ในตอนนี้เขาคิดว่าเขาหมดสิ้นหนทางทุกอย่างแล้วและนอกจากนี้เขาก็ลองมาหมดแล้วผลที่ได้มันก็ยังคงเป็นเช่นเดิมครับแต่ทว่าในครั้งนี้มันไม่ใช่กับวิกเตอร์ครับวิกเตอร์ที่รู้ดีว่าเพื่อนของเขาเฮนรี่จะเป็นคนที่คิดอะไรแค่ในกรอบเท่านั้นไม่ใช่คนที่กล้าคิดนอกกรอบอย่างเช่นเขาและวิกเตอร์ก็ยังมั่นใจว่าถ้าผลงานของเฮนรี่มาแก้ไขด้วยเขานิดหน่อยวิกเตอร์คิดว่าเขาจะสามารถแก้ไขจุดนั้นได้และภาพก็ได้ตัดมายังโบรนาและเด็กสาวที่เธอและโดเรียนได้ช่วยไว้เธอคนนี้ก็มีชื่อว่าจัสตินครับเธอพยายามปลูกฝังความเกลียดผู้ชายในตัวจัสตินเข้าไปเพื่อสร้างตัวจัสตินขึ้นมาในแบบที่เธอต้องการประกอบกับที่ตัวจัสตินเองนั้นเธอมีประสบการณ์ร้ายๆมากับผู้ชายมาเยอะมันน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ยากที่โบรนานั้นจะสร้างตัวตนใหม่กับเด็กหญิงคนนี้ขึ้นมาเด็กสาวจัสตินได้เล่ากับโบรนาว่าไม่มีผู้ชายคนไหนเลยที่เข้ามาหาตัวเธอแค่เพียงเพราะต้องการตัวเธอและตบตีเธอเท่านั้นและเธอก็ได้ถามโบรนาต่อว่าแล้วคุณล่ะคิดยังไงกับผู้ชายทางด้านโบรนาเธอก็มีประสบการณ์แบบนั้นเหมือนกันครับแต่อย่าลืมครับว่าในครั้งหนึ่งของชีวิตโบรนานั้นเธอเคยมีผู้ชายที่อ่อนโยนคนหนึ่งที่ชายคนนั้นนั้นมีชื่อว่าอีธานอีธานห่วงใยและอ่อนโยนเธอเสมอซึ่งขณะที่ว่าโบรนายังต้องยอมรับเลยว่าเธอนั้นเคยมีชายคนหนึ่งที่ไม่เหมือนใครทั่วไปและเขาก็ยังเป็นคนอเมริกันแต่เธอก็ไม่ได้บอกครับว่าชายคนนั้นคืออีธานแชนเลอร์หรืออีธานทอร์บอตนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นจุดสนใจให้กับจัสตินเป็นอย่างมากและเธอก็ต้องการรู้เรื่องนี้ด้วยโบรนาได้บอกกับเธอว่าเมื่อถึงเวลาฉันจะเล่าให้กับเธอฟังนะก่อนที่ในระหว่างนั้นก็มีขบวนชุมนุมเป็นการชุมนุมของผู้หญิงที่เข้ามาเรียกร้องความเท่าเทียมและในท้ายที่สุดการชุมนุมนั้นก็ถูกทำลายลงด้วยนายตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดโบรนาได้พูดถึงเรื่องนี้กับจัสตินทันทีว่าคนพวกนั้นมาแตกต่างจากพวกเราพวกเขาแค่เรียกร้องความเท่าเทียมเท่านั้นแต่ถึงพวกเธอจะทำขนาดนั้นเหล่าพวกผู้ชายก็ไม่อ่อนคอให้เธอเลยนั่นจึงทำให้วิธีของพวกเราแตกต่างออกไปเราจะไม่เรียกร้องความเท่าเทียมแต่อย่างใดแต่เราจะมุ่งเป้าหมายไปยังอำนาจและการปกครองเราจะขึ้นไปปกครองในฐานะของผู้หญิงโดยให้พวกผู้ชายอยู่ใต้อำนาจของพวกเราทางด้านเซอร์มัลคอมและเคเทเน่ทางคู่ได้มาถึงยังอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและในตอนนี้พวกเขาก็อยู่บนรถไฟไอน้ำซึ่งก็น่าจะเป็นลำเดียวกันกับที่อีธานมาก่อนหน้านี้ครับทางด้านเซอร์มัลคอมยังคงไม่เข้าใจว่าสาเหตุใดที่ตัวของเคเทเน่นั้นต้องการมาช่วยอีธานถึงขนาดที่ต้องถ่อไปถึงแอฟริกาเพื่อตามตัวเซอร์มัลคอมมาช่วยอีธานด้วยทั้งๆที่ตัวเขาเองนั้นมีความสามารถพอแล้วซึ่งเหตุผลของเคเทเน่นั้นก็คือมันก็เป็นเพราะว่าอีธานเชื่อใจในตัวของเซอร์มัลคอมมากกว่าเขา เคเทเน่ได้บอกเหตุผลกับเซอร์มอลคอมว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่กับอีธานในตอนนี้เธอนั้นเหมือนปีศาจมาถูกตีตราและเป็นแผลลึกอีกทั้งเธอยังพูดภาษาแปลกๆซึ่งในตอนนี้เธอก็อยู่กับอีธานครับก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเคเทเน่นั้นรู้เรื่องนี้ได้ยังไงไม่แน่มันอาจจะเป็นเวทมนต์เฉพาะของชาวอินเดียที่สามารถเห็นภาพของคนที่ต้องการสื่อสารและคนที่อยู่ข้างๆของผู้ที่สื่อสารและถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆก็ไม่แปลกที่เคเทเน่นั้นจะรู้ว่าเฮคาที่อยู่กับอีธานซึ่งการที่เฮคาที่นั้นอยู่ข้างๆอีธานนั้นมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆทางด้านเซอร์มอลคอมก็รู้ดีว่าเธอคนนั้นก็คือแม่มดครับเพราะเนื่องด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างที่บ่งบอกว่าเธอคนนั้นเป็นแม่มดแน่นอนดังนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในตอนนี้เราจะต้องร่วมมือกันช่วยอีธานเราจะฆ่าทุกคนที่เข้ามาขัดขวางถ้าเราช่วยลูกของเราไม่ได้จุดจบอันน่าสยดสยองก็กำลังรอเราอยู่เพราะถ้าถึงตอนนั้นแล้วพวกปีศาจก็จะถูกหล่อเลี้ยงและความมืดก็จะครอบงำโลกใบนี้นั่นคือจุดที่โลกของเราจะถึงจุดอวสานเคเทเน่บอกกับเซอร์มอลคอมว่ามันมีแต่อีธานเท่านั้นที่จะช่วยเราได้เพราะเขานั้นเป็นคนที่ถูกเลือกเซอร์มอลคอมเลยรีบถามเคเทเน่ทันทีว่าคุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไงจนเคเทเน่ได้ตอบเซอร์มอลคอมไปว่าผมเห็นมันมาแล้วและเมื่อในเรื่องมาถึงจุดนี้มันก็แสดงให้เราเห็นแล้วครับว่าพระเอกที่แท้จริงของเรื่อง Penny Dreadful นั้นก็คงจะไม่ห่างชาย2คนนี้แล้วล่ะครับเรียกได้ว่า2คนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการกู้โลกก็น่าจะเรียกไม่ผิดครับและแล้วหลังจากนั้นก็มีลูกน้องในอำเภอ2คนเข้ามาบอกกับเคเทเน่ว่าตู้รถไฟนี้มันสำหรับคนผิวขาวเท่านั้นชาวอินเดียและคนผิวดำจะต้องย้ายไปอยู่ในขบวนหลังสุดกับพวกสัตว์เท่านั้นและแล้วก็ต้องเป็นชายผู้ดีอังกฤษที่เขามาช่วยสอนมารยาทกับพวกเด็กๆพวกนี้ต้องบอกเลยครับว่าในฉากนี้เซอร์มอลคอมดูเข้มจริงๆครับถึงจะแก่แต่เก๋าจริงๆคำพูดของเขานั้นมันทำให้ลูกน้องในอำเภอทั้งสองคนนั้นต้องเงียบและถอยไปเลยครับทางฝั่งอีธานและเฮคาทีนั้นในตอนนี้หากพวกเขาต้องการเดินทางต่อไปเพื่อไปยังจุดมุ่งหมายที่เป็นบ้านของพ่ออีธานพวกเขาจำเป็นที่จะต้องหาม้าเพื่อโดยสารผ่านทะเลทรายพวกนั้นเนื่องจากเส้นทางที่อยู่ข้างหน้านั้นมันคือทะเลทรายแห่งความตายที่ต้องใช้เวลาถึง3วันในการเดินทางและเช่นเดียวกันหากม้าเป็นอะไรไปนั่นมันก็เท่ากับว่าเราก็จะตายไปด้วยจนทั้งคู่นั้นได้เห็นคอกม้าคอกหนึ่งและตัดสินใจลงไปขโมยม้าในคอกนั้นและแล้วเจ้าของคอกม้าก็ได้มาพบซะก่อนครับเขาได้ใช้ปืนขู่ไปยังทั้งสองเพื่อหวังจะปกป้องม้าของเขาเอาไว้แต่ก็ไม่นานได้มีเสียงของหญิงสาวดังมาจากในบ้านเพราะเธอคนนั้นคือลูกสาวของชายเจ้าของม้าทางด้านเฮกาที่ได้ใช้จังหวะที่เผลอนั้นในการชวบเข้าไปที่คอของชายเจ้าของม้าพร้อมทั้งเข้าไปในบ้านเพื่อปิดปากหญิงสาวที่อยู่ในบ้านอีกคนอีธานไม่ถูกใจสิ่งนี้เป็นอย่างมากเพราะเนื่องจากวิธีของเฮกาที่นั้นป่าเถื่อนจริงๆเธอไม่คิดที่จะไว้ชีวิตเลยสักนิดและไม่คิดที่จะให้โอกาสเหยื่อเลยอีธานพยายามบอกกับเฮกาทีว่านี่มันไม่ใช่วิธีของฉันในจุดๆนี้มันก็ทำให้อีธานเกลียดเฮกาทีเข้าไปอีกครับก่อนที่เฮกาทีนั้นจะขุดความผิดของอีธานขึ้นมาว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นมันคือสิ่งที่จำเป็นการฆ่าใครบางคนเพื่อบรรลุถึงจุดหมายแต่มันไม่ใช่กับคุณอีธานหลายศพแล้วที่คุณได้ฆ่าไปพอหลังจากนี้การฆ่าของคุณมันจะมากขึ้นไปอีกถึงตอนนี้อีธานก็ไม่สามารถเถียงเธอได้เลยครับเพราะทั้งหมดนั้นมันก็คือความจริงเขาก็ได้แต่ทำใจยอมรับสิ่งนั้นไป ก่อนที่ภาพจะฉายมายังเฮคาทีและเธอก็ได้แอบอมยิ้มข้างหลังอีธานสารวัตรรัสสามารถตามรอยอีธานมายังสถานที่ล่าสุดที่ทางด้านอีธานได้อาละวาดไปครับมันก็คือบาร์ที่อีธานมาก่อนหน้านี้ที่แห่งนั้นมันก็เต็มไปด้วยศพเน่าเละก่อนที่สารวัตรรัสจะพบเบาะแสกับศพศพหนึ่งที่การตายนั้นดูแตกต่างจากคนอื่นเนื่องจากศพนั้นไม่ได้ถูกเฉือนตายแต่กลับถูกดันด้วยแรงมหาศาลถึงขนาดทำให้กระดูกคอของเขาหักเพียงในครั้งเดียวศพนี้มันได้บ่งชี้ให้เห็นว่าตัวของอีธานนั้นไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวเหตุการณ์นี้มันต้องมีใครสักคนที่ช่วยอีธานเอาไว้ซึ่งตอนนี้สารวัตรรัสก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่มาเชลว่าคุณเชื่อไหมว่าอีธานมีอะไรมากกว่าที่เราคิดคุณเชื่อเรื่องลี้ลับไหมล่ะคุณมาเชลซึ่งคุณมาเชลก็ตอบว่าไม่งั้นคุณก็ต้องเริ่มเชื่อได้แล้วคาลิบาได้มาถึงยังสถานที่ในความทรงจำของเขาถึงแม้มันจะเลือนลางแต่ในที่สุดเขาก็สามารถมายังที่แห่งนี้ได้แต่ก็เผอิญคาลิบาก็ได้พบกับตัวของวาเนซ่าในจังหวะที่เขาตัดสินใจจะเข้าไปทักทายคาลิบาก็พบว่าวาเนซ่าไม่ได้มาตัวคนเดียวแต่เธอกลับมากับชายคนหนึ่งในฐานะของคาลิบานั้นเขาก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรพร้อมทั้งเขายังสุขใจที่ในที่สุดวาเนซ่าเองเธอจะได้มีความสุขสักทีซึ่งคนที่มาด้วยกับวาเนซ่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือพ่อเดคูล่าของเรานั่นเองครับตัดกลับมาทางฝั่งคาลิบาอีกครั้งครับคาลิบาตัดสินใจเข้าไปถามเจ้าของร้านว่าพอรู้จักคนที่มาอาศัยชั้นบนหรือเปล่าแต่ชายชาวจีนคนนั้นกลับไม่ได้สนใจในข้อมูลที่คาลิบากำลังถามอยู่เขาสนใจเพียงแค่ว่าคาลิบาต้องการเช่าอยู่ที่นี่หรือไม่จนในที่สุดมันก็ทำให้คาลิบาต้องปรี๊ดแตกขึ้นมาครับเขาจึงตัดสินใจดันหัวของชายจีนคนนั้นและแน่นอนว่าครั้งนี้ก็ต้องใช้กำลังในการถามตัดกลับมายังวาเนซ่าและดรสวีทหรือเดคิวล่าของเราในวันนี้ทั้งคู่ได้มาเดทกันครับในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยไปมาระหว่างเดินดรสวีทได้บอกกับวาเนซ่าว่าเมื่อก่อนเขาเคยมีภรรยามาก่อนแต่เธอดันเสียไปเมื่อปีที่แล้วในตอนนี้เขาพยายามที่จะกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมจนในที่สุดเขาก็ได้พบกับวาเนซ่ามันทำให้เขานั้นนึกถึงเธอคนที่จากไปดรสวีทกล่าวว่าเธอเหมือนกับภรรยาเก่าของเขามากหลังจากที่ภรรยาของเขาได้เสียไปนั้นเขาก็เอาแต่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเพราะเหมือนกับว่าในบ้านหลังนั้นเขามักจะได้ยินเสียงภรรยาของเขาอยู่บ่อยๆเสมือนกับว่าเป็นจิตปรุงแต่งของตัวเองเมื่อเวลาที่เราคิดถึงคนคนนั้นมากๆและมันก็ดันเข้าเป้ากับวาเนซ่าเป๊ะๆครับเนื่องจากก่อนหน้านี้วาเนซ่าก็เอาแต่ขังตัวอยู่ในบ้านเหมือนกันแม้ต้องบอกว่าเดคูล่าเป็นคนที่เฉียบจริงๆครับมีคอมเมนต์จากท่านหนึ่งบอกผมมาครับว่าบางทีเดคูล่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่รู้จักวาเนซ่ามากที่สุดไม่แปลกเลยที่เขาจะสามารถตกตัวของวาเนซ่าได้ง่ายๆเพราะเขารู้ดีว่าวาเนซ่าเป็นคนที่ชอบคนแปลกๆบางทีเขาน่าจะใช้จุดๆนั้นในการตกหัวใจของวาเนซ่าให้อยู่ในกำมือครับซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับผมรู้สึกเห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้มากๆก่อนที่ทั้งคู่จะเดินไปนั้นมันก็ได้ปรากฏลูกน้องของเดคูล่าคนหนึ่งที่ได้ตามพวกเขาทั้งคู่มาด้วยและในครั้งนี้คาลิบาก็ได้ข้อมูลจากชายชาวจีนคนนั้นและมันก็นำมาสู่โรงงานแห่งหนึ่งโดยที่ในโรงงานแห่งนั้นก็มีบ้านพักให้กับคนในโรงงานคาลิบาตัดสินใจเข้าไปในบ้านพักนั้นและแล้วเขาก็ได้พบกับครอบครัวในความทรงจำของเขาครอบครัวของเขาต้องอาศัยด้วยความน่าสงสารมากๆเลยครับขนาดห้องพักของเขาก็ดูทรุดโทรมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสังเกตจากตัวของคาลิบานั้นสามารถส่องดูครอบครัวของเขาผ่านทางห้องใต้หลังคาห้องนั้นผู้ที่เป็นภรรยาของคาลิบาหรือแม่ของลูกของพวกเขา ต้องทำงานเอาเป็นเอาตายเพื่อแลกกับเงินเพียงเล็กน้อยและนอกจากนี้ลูกของเขาในตอนนี้ก็มีอาการป่วยอยู่เช่นเดียวกันลูกของเขามีอาการเลือดไหลออกจากปากไม่หยุดผมรู้สึกอดเวทนาให้กับแม่ลูกคู่นี้ไม่ได้จริงๆครับอันที่แม่นั้นต้องสู้สุดชีวิตเพื่อให้ได้เงินมาเพียงเล็กน้อยและใช้จ่ายให้กับการรักษาลูกถึงขนาดที่ไม่สามารถหาบ้านพักดีๆได้และนี่มันก็สะท้อนให้เห็นชีวิตของคนหาเช้ากินค่ำที่ร้ายแรงกว่านั้นคือลูกก็ยังป่วยอีกด้วยเห็นฉากนี้แล้วแอดก็อดกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวจริงๆครับ ตัดกลับมายังทางฝั่งวานเนซ่าและดรสวีททั้งคู่ได้ตัดสินใจเข้าไปยังห้องกระจกซึ่งมันก็เป็นการละเล่นหนึ่งของงานเทศกาลในเมืองลอนดอนครับคล้ายๆกับบ้านผีสิงในงานวัดที่เราเคยไปวานเนซ่าพยายามปฏิเสธตั้งแต่แรกว่าเธอนั้นไม่ชอบห้องกระจกเป็นอย่างมากแต่ในที่สุดเธอก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ครับเพราะเนื่องจากเธอไม่ได้มาคนเดียวเธอจำเป็นที่จะต้องเกรงใจคุณหมอสวีทและทั้งคู่ก็เดินเข้าไปในห้องกระจกนั้นในตอนแรกทั้งคู่ได้เข้าไปด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มก่อนที่ทั้งคู่จะเข้าไปยังห้องกระจกที่มันเต็มไปด้วยกระจกทุกด้านราวเหมือนกับว่าภาพที่อยู่ตรงหน้านั้นมันเป็นดังภาพลวงตาและในจังหวะนั้นทั้งคู่ก็ได้เริ่มคลาดกันครับวานเนซ่าที่กลัวห้องกระจกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเธอได้เริ่มสติแตกและร้องหาตัวของดรสวีทในระหว่างที่เธอกำลังคลำหาห้องเพื่อพยายามหาตัวของคุณหมอสวีทต่อไปและแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นครับเธอก็ได้พบเข้ากับลูกน้องของแดร็กคูล่าดูเหมือนว่าลูกน้องคนนี้นั้นได้กระหายในตัวของวานเนซ่ามากๆเหมือนเขาจะสัมผัสได้ว่าเลือดและเนื้อของวานเนซ่านั้นน่าจะเป็นสิ่งที่อร่อยที่สุดเลยวานเนซ่าได้พยายามถามกับมันว่านายของเจ้าอยู่ที่ไหนจนมันได้ตอบกับวานเนซ่าไปว่าอีกไม่นานคุณผู้หญิงคุณจะได้พบกับเขาอีกครั้งคุณกับเขานั้นเป็นสหายเก่าสหายที่ใกล้ชิดสนิทสนมคุณจำไม่ได้เหรอคุณผู้หญิงในห้องสีขาวคุณกับเขาและฟันของเขาที่อยู่บนลำคอของคุณและมันก็ได้เพิ่มเติมห้องสีขาวที่ว่ามันก็คือห้องสีขาวไร้กาลเวลาที่ไม่มีทั้งกลางวันและกลางคืนและไม่นานเหมือนกับว่าตัวของลูกน้องแดร็กคูล่านั้นเหมือนมันจะสัมผัสอะไรบางอย่างได้เช่นเดียวกันกับตอนที่มันสัมผัสแดร็กคูล่าได้ครับมันจะก้มหัวและหนีไปและภาพก็ได้ตัดมายังเซอร์มัลคอมและเคเทเน่ทั้งคู่ได้แกะรอยของอีธานและมาจนถึงบ้านที่อีธานและคาที่นั้นได้ขโมยม้าของพวกเขาไปเคเทเน่กล่าวว่าพวกเขาได้ขโมยเสบียงไปและเอาม้าของพวกเขาไปทางฝั่งของเซอร์มัลคอมเชื่อว่านี่มันไม่ใช่ฝีมือของอีธานแน่นอนหากแต่ว่าจะเป็นฝีมือของใครบางคนที่มากับอีธานด้วยภาพได้ตัดมายังอีธานและเฮคาที่ครับทางคู่ได้ตัดสินใจพักอยู่ที่ลานกว้างแห่งหนึ่งก่อนที่อีธานจะถามเฮคาที่ว่าทำไมคุณถึงมาที่นี่และเฮคาที่ก็ได้เริ่มเปิดเผยข้อมูลว่าเธอมาเพื่อต้องการที่จะปลดปล่อยตัวของอีธานเมื่อถึงตอนที่คุณเป็นตัวของตัวเองคุณและฉันเราจะเปรอะเปื้อนเลือดไปด้วยกันมันก็อย่างที่เรารู้ดีครับอีธานนั้นถือว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมแค่เธอมาช่วยแค่นี้มันก็คงไม่น่าจะทำให้อีธานไขว้เขวได้หรอกครับอีธานได้บอกเธอไปตามตรงว่าถ้าหากผมไม่ต้องการคนเคียงข้างล่ะก่อนที่เธอจะพยายามถากถางอีธานว่าฉันรู้นะว่าคนที่คุณต้องการเคียงข้างคือใครคนอมทุกข์คนนั้นคุณไอฟ์ในจุดๆนั้นแม้ว่าคนพูดจะเป็นเฮคาทีแมันก็ไม่รอดจากการที่จะต้องถูกอีธานดุครับอีธานบอกว่าคุณห้ามพูดถึงชื่อเธอทันใดนั้นก็เริ่มมีห่ากระสุนโปรยเข้ามาที่พวกเขาแต่มันก็แปลกครับว่าที่ตกลงมามันเป็นห่ากระสุนเลยนะแต่ทำไมมันถึงไม่โดนตัวเขาเลยสักนัดซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะพวกเจ้าหน้าที่มาแชลและสารวัตรรัสนั่นเองครับเหตุผลที่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงตัวของอีธานทันทีมันก็เป็นเพราะคำสั่งของสารวัตรรัสนั่นเองครับสารวัตรรัสยังคงยึดมั่นและตั้งใจว่าเขาจะจับตัวของอีธานไปเป็นๆตัดกลับมาอย่างวาเนซ่าและดรสวีทอีกครั้งครับดรสวีทได้เข้ามาปลอบวาเนซ่าเนื่องจากในตอนนี้วาเนซ่าเธอร้องไห้ฟูมฟายและแล้วก็เป็น step เดิมของวาเนซ่าครับเธอได้กล่าวขอโทษให้กับดรสวีทและบอกกับดรสวีทไปว่าฉันขอโทษจริงๆนะการที่คุณต้องมาอยู่ใกล้ๆฉันนั้นมันถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายและฉันก็ไม่อยากให้คนดีๆอย่างคุณต้องมาตกอยู่ในอันตรายกับฉันแม้ว่าดรสวีทจะพยายามปลอบวาเนซ่ายังไงเขาได้บอกกับวาเนซ่าว่าเขาจะเชื่อเรื่องทุกอย่างที่วาเนซ่าพูดแต่ทางด้านวาเนซ่าเธอกลับเชื่อว่าคนอื่นนั้นไม่สามารถรับเรื่องของเธอได้เขาคงจะคิดว่าวาเนซ่าเป็นคนที่สติไม่ดีที่เอาแต่พูดเรื่องเทพนิยายไม่น่าเชื่อและเธอก็ตัดสินใจที่จะหากับดรสวีทเพื่อรักษาความรักในแบบของเธอเอาไว้และแล้วหลังจากนั้นธาตุแท้ของดรสวีทหรือแดคิวล่าที่เรารู้จักมันก็ได้เริ่มเผยออกมาแดคิวล่าเริ่มโกรธควันออกหูและบีบแก้วที่อยู่ตรงหน้าจนแตกกระจายทางฝั่งคาลิบาลก็ได้ตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่ดีอย่างหนึ่งนั่นก็คือการลักขโมยจากคนเมาซึ่งก็เป็นคนเมาที่มีฐานะครับและภาพก็ได้ตัดอีกครั้งไปยังคู่หูมหาปลัยดอเรียนได้ตัดสินใจพาชายคนหนึ่งมาให้กับจัสตินเพื่อต้องการให้จัสตินทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่เป็นพิธีกรรมแสดงความจงรักภักดีว่าเธอนั้นจะจงรักภักดีในตัวของดอเรียนและโบรนาซึ่งชายคนที่พวกเขาพามานั้นมันคือชายที่จัสตินเกลียดมากที่สุดครับเนื่องจากเขาเป็นคนที่ข่มเหงจัสตินมาตั้งแต่เด็กชายคนนี้ได้ทำเรื่องวิปริตกับตัวของจัสตินมาตั้งแต่เด็กอีกทั้งชายคนนี้เป็นคนที่พาเธอไปขายนับได้ว่าเป็นคนที่เลวทรามไม่น่าให้อภัยจริงๆครับและการแสดงความจงรักภักดีในครั้งนี้มันก็คือการที่ให้จัสตินนั้นปลิดชีวิตชายคนนี้ซึ่งสิ่งที่เราจะได้เห็นจากตัวจัสตินก็คือเธอสามารถลงมือปลิดชีพชายคนนั้นโดยที่ไม่มีแม้แต่ความลังเลเลยสักนิดนี่มันหมายถึงว่าเธอได้เริ่มหันหลังจากพระผู้เป็นเจ้าแล้วและเธอก็เริ่มกระหน่ำที่ศพนั้นด้วยความสะใจก่อนที่ดอเรียนโบรนาและจัสตินนั้นจะได้เริ่มเล่นบทโล้สำเภาในรูปแบบของ threesome อีกทั้งยังเป็นธีมสีเลือดอีกด้วยและฉากนี้นี่แหละครับเป็นฉากเด็ดฉากหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้เลยก็ว่าได้ครับมันทั้งดูร้อนแรงและสวยงามและสิ่งที่คาดไม่ได้ของพวกเขาก็คือความวิปริตสุดๆเลยครับใครที่เป็นคอหนังเถื่อนอย่างแท้จริงผมขอบอกเลยว่าไม่ควรพลาดฉากนี้จริงๆครับภาพได้ตัดกลับมายังแหล่งรวมพลของชาวแวมไพร์แดคูล่าได้กลับมาที่นี่ด้วยความกริ้วโกรธเพราะเนื่องจากลูกน้องของเขาคนนั้นมันได้ทำอะไรลงไปนอกคำสั่งทั้งบอกกับเขาว่าวาเนซ่าเป็นของเขาเท่านั้นและไม่ใช่ของใครอื่นก่อนที่แดคูล่าจะผลักชายคนนั้นไปจนแน่นิ่งและสั่งให้พวกรอบๆตัวเขาได้เข้าไปรุมถึงกินชายคนนั้นไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแดคูล่ามันกินพวกกันเองด้วยหรอครับและภาพก็ได้ตัดมายังคาลิบาวครับเขาได้กลับมายังบ้านพักของโรงงานอีกครั้งเมื่อภรรยาของเขาได้ตื่นขึ้นมาก็ได้พบกับนาฬิกาหรูเรือนหนึ่งที่ตั้งไว้พร้อมกับมีตัวของคาลิบาวแอบจ้องมองอยู่ด้านบนแม้ว่าเขาจะช่วยเหลือได้ไม่มากแต่แค่นี้ก็น่าจะมีคุณค่าสำหรับพวกเขาแล้วล่ะครับและฉากสุดท้ายภาพก็ได้ตัดมายังวาเนซ่าและคุณหมอจิตแพทย์ทั้งคู่ได้เริ่มพูดคุยกันในวิธีการรักษาแบบใหม่หรือที่เรารู้จักกันในวิธีการสะกดจิตคุณหมอจิตแพทย์ยังคงไม่แน่ใจมากนักว่าการสะกดจิตกับวาเนซ่านั้นมันจะเป็นผลหรือไม่นอกจากนี้มันยังเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเนื่องจากจิตของวาเนซ่าในตอนนี้เปราะบางมากหากมันมีจุดหนึ่งที่ทำให้จิตของวาเนซ่าหลุดไป มันก็อาจจะทำให้เธอเป็นบ้าได้เลยครับแต่วาเนซ่าเองเธอยังคงไม่ย่อท้อและอยากให้คุณหมอดำเนินการนั้นต่อไปเมื่อวาเนซ่าต้องการมากสักขนาดนั้นแน่นอนว่าเธอต้องสนองให้ครับวาเนซ่าเธอต้องการสะกดจิตให้เธอนั้นได้กลับไปยังห้องจิตแพทย์ที่เธอเคยไปหรือห้องที่เธอถูกไปรักษาในซีซั่นที่1ครับหรือเราจะรู้จักกันในโรงพยาบาลโรคจิตครับเพราะจากคำพูดของลูกน้องแวมไพร์คนนั้นที่เขาได้พูดว่าห้องสีขาวไร้กาลเวลามันทำให้เธอนึกถึงได้แค่ที่นั้นที่เดียวและแล้วทั้งคู่ก็ได้เริ่มการสะกดจิตครับโดยเริ่มให้วาเนซ่านั้นจดจำและจินตนาการรายละเอียดเล็กๆที่เกี่ยวกับห้องสีขาวห้องนั้นจนในที่สุดจิตของวาเนซ่าก็ได้หลุดไปยังห้องห้องนั้นจริงๆมันก็เป็นเวลาเดียวกันในตอนที่พนักงานได้เข้ามาให้อาหารกับเธอซึ่งพนักงานคนนั้นก็ปรากฏเป็นหน้าของคาลิบาลและก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Penny Dreadful ใน EP ที่3ซีซั่นที่3ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ EP นี้บ้างก็ลองคอมเมนต์และแชร์ความคิดเห็นกันดูครับหากไม่อยากให้พลาดคลิปต่อไปของพวกเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Vester Studio สวัสดีครับ